สวัสดีค่ะ แม่ให้ตังค์แม่ให้ตังค์อยู่ข้างหลัง บอกว่าอยากดูข่าวคุณทักษิณให้เปิดให้ดูหน่อย คุณทักษิณ แม่ <laughs> บอกว่าดูข่าวแต่พอดีว่ามันอยู่อีกเฟซหนึ่ง มันไม่ได้อยู่เฟซนี้นะ ให้มาพันหนึ่งให้ซื้อเสื้อกางเกง ให้เป็นเศษเงินแบบนั้น แล้วใครจะกล้าซื้อวะเนี่ยให้เป็นเศษเงินอะ
มีปัญญาไปหาได้ไหมเงินเศษเศษอย่างเงี้ยมีปัญญาหาได้ปะ
น่ะแม่เข้าใจเป็นแบบนี้แต่กูเข้าใจว่าอะไรรู้ป่ะ กูเข้าใจว่า กูไม่กล้าใช้เลยเงินอะ <laughs> เข้าใจว่าแม่เข้าใจว่ามีปัญญาหาไหมเศษเงินแบบนี้แต่กูเข้าใจว่ากูไม่กล้าจ่ายออกเลยเศษเงินเนี้ยเพราะกูรู้ว่าแบบมันเป็นน้ำพักน้ำแรงของแม่มึงเข้าใจปะคิดต่างกันอีกเวรเลยกู พันหนึ่ง <laughs> พันหนึ่งซื้อเสื้อกางเกง อาจจะ มันจะมีร้านหนึ่งบนห้างที่ขายเสื้อผ้าแบบคนอ้วนราคาถูกประมาณตัวร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบก็คือว่าพอเราสะอาดใช่ป่ะเราวัดรอบอกไปพอดีก็คือเสื้ออะไรเราก็ใส่ได้เพราะเราใส่อยู่บ้าน ก็จะเหลือ
เดี๋ยว บอก